เออ
แม่นเบิด
มีต้นบักนัดเด้เนาะเต็มแคมเลยถ้าว่ามาอันนี้ก็คักอยู่ดอก มันรกง่ายอยู่ดอกหญ้านี่
พ่อเฒ่า เมื่อบ้านก็ฮ้องบ่ได้บอกซ้ำ
แม่นเพิ่นคือสิพาวแห้งพี่น้อง เพิ่นพาวเมื่อเนาะยันบ่ทัน โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องมาตีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะ มาทางเฮือนไอ้ธงเพิ่นพี่น้องเนาะมากับผู้วงสองคนพี่น้อง โดย <laughs> มื้อนี้กะแวะมาทางพี่แหล้วเนาะเพราะว่าตอนแรกว่าทางผู้วงว่าอ้ายเพิ่นสิเมื่อบ้านนำพ่อเฒ่าพี่น้องก็เลยว่าเออสิมาเยี่ยมเฮือนให้อ้ายธงว่ะ บัดสุดท้ายแล้วก็พ่อเฒ่าเพิ่นเมื่อผู้เดียวพี่น้องบัดนี้เพิ่นเมื่อเวียกเนาะ แบบเมื่อกระทันหันแฮงพี่น้องหากะมาเนาะเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย มาวานนี้เมื่อมื้อนี้เนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีเวียกหยังหั้นนะ ก็เลยพากันมาพี่แหละมื้อนี้นะตอนแรกว่า อันสิไปขุดจิหล่อนำทางแม่เพิ่นเพิ่นว่าเนาะ อันจิหล่อมันมีน่ะบ่จักเพิ่นว่า โดยก็เลยบ่ได้อันนั้นซ้ำพี่น้องผู้วงเพิ่นสิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย ไปเสียหญ้าเพิ่นบ่หรือว่าจังใด อยู่ทางเฮือนเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าไอ้ธงเพิ่นอยู่หรือบ่เนาะ <laughs> อาจจะอยู่บ่หรือว่าจังใดคือบ่เห็นคนหั้นนะ อันพากันเข้ามากับวงสองคนเนาะ โดยพี่น้อง เปิดคลิปมากันเนาะ มื้อนั้นก็พากันจูดในหันกับบ่อันนั้นมันใหม่ใหม่บ่เบิดซ้ำพี่น้อง มาทางนี้ ทางนี้ก็บ่ได้หกบันไดเนาะพี่น้องไอ้แป้นแน่แล้ว มื้อนั่นแหละเพิ่นจูดแหละมันไหม้บ่เบิดแบบมันหลายโพดหั้นนะเนาะมีแต่ว่าจูดใหม่ถ้ามันบ่เปียกหั้นนะ เฮาบ่ได้อันนั้นขุดขึ้นเด้ซะมันเป็นอันนั้นอยู่เนาะ อืม มื้อนี้ก็บรรยากาศบดๆเนาะพี่น้องทางป้านางเพิ่นก็บ่อยู่เรือน เพิ่นไปหาหน่อไม้บ่จัก อืม ทางนี้มีแต่หญ้าทางนี้ บ่ได้มีเสียมบ่จักเฮือนเพิ่นกันเนาะทางน้องว่าสิมาลกหญ้าให้แต่ว่าบ่มีเสียมบ่มีอิหยัง ย้านมันอันนั้นบ่ได้ ล็อกเฮือนไว้เนาะ อาจจะอยู่ในบ่หรือว่าเพิ่นไปแล้วก็บ่รู้ มื้อนั้นก็ทางผู้วงกับน้องลินเพิ่นลกหญ้าอยู่นี่แหละ เพิ่นลกหญ้ามันเกิดขึ้นเด้เนาะเด้ ลกต้อมไว้นี่ จักเสือหยัง มันล่มแล้วมันตก มันหงก็หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเต็ม ต้นมะฮุ่งยังเต็มเลยเนาะ
จำบิดว่าไอ้ธงเพิ่นสิเมื่อนำแต่ว่าบ่ได้เมื่อนำซ้ำเนาะ ที่แต่พ่อเฒ่าเพิ่นขี่รถไถเมื่อผู้เดียวบัดนี้
ทางผู้วงเพิ่นสบายดี
มา สบายดี
อืมผู้เฒ่าเพิ่นเมื่อบ้านเลยแม่นบ่
แม่น
อืม เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้าแหละแต่ว่า มันบ่มีแนวอันนั้นบ่เสียมบ่มีพี่น้อง บ่มีเสียมลกเนาะ ทางนั้นก็มีแต่ว่ามัน
เสียแม่ทุ่งกะเอาเมื่อทางเฮือนของน้องเลยบ่เลย
มันสูง สูงคักอะเลย
เมื่อใส่เนาะตอนไหนทงเพิ่นบ่ได้ใส่ เลยเอาเมื่อใส่เอาพ่อแม่พี่น้องเสียมเล็ก
เออ คือเพลงดังแท้
เพลงหั่นนะเฮ้ย
ไปทางนั้นบ่ บ่เป็นหยังดอก
แป๊บนึงเด้อเข้าไปดูก่อน
เออน้ำหั้นนะ อันนี้มันอันนั้นแหละพี่น้องมันเลยบ่ได้อันนั้นเนาะอิหยังนะ มันหัวทางนี้แหละ มันหัวแหละบ่ได้เป่งน้ำใส่เลยเพิ่นบ่ได้อันนั้นเนาะ ตอนนั้นมาแล้วก็พากันเป่งใส่อยู่บ่เพิ่นว่าว่าได้ยินว่าเพิ่นเว้านำว่าสิอันเลี้ยงนั่นอยู่พี่น้องเอ้ยพังเบิ่งเนาะ ถ้าว่ามันบ่หัวหั้นนะอันนี้มันหัวทางนี้แหละ พากันเป่งน้ำใส่แล้วก็แนมเบิ่งกับผู้วงเนาะมันเลยหัวทางแคมนี่ เราต้องจิกบ่หรือว่าจั่งใดก็บ่รู้ ต้องจิกหั้นแหละ ต้นมะม่วงก็เนาะ บ่มีบ่มีหมากอิหยัง ต้นใหญ่ๆพี่น้อง อันนี้จะเป็นต้นมะนาดบ่จ๊ะ อันนี้มันจูดบ่เบิดเนาะ มันมีอิหยังแหละมื้อน่ะพากันจูดกับผู้วงอยู่ มันไหม้เบิดแต่ทั้งเทิงว่าทั้งหลุมพัดยาง มันอาจจะบ่ไหม้หั้นแหละเนาะมันเป็นอันนี้เด้ ต้องท่าให้มันอันนั้นก่อน แดดๆมันแห้งมันก็จั่งสิจูดใหม่เนาะ หน่อกล้วยกำลังเกิดขึ้น อ้าวพี่น้องไอ้บัดนี้ ลกหญ้า บ่มีอันนั้นเนาะอิหยังนะคือว่าแล้วหญ้าอันนี้มันใส่อันนั้นเอา
ลกง่ายอยู่
ใส่มือก็ได้เออ บ่มีขาตั้งกล้องเนาะสิลกซอยกัน เด้ มื้อนั้นพากันลกแจนั่นเนาะ
มะฮุงเพิ่นก็มาเถื่อใดก็ดกเถื่อนั้น
แม่นหลายๆ
เต็มเต็มต้นอยู่
เอาไว้กินพี่น้อง แบบเพิ่นเพิ่นซื้อก็จักหน่อยเท่าใดว่าเป็นโลบ่เพิ่นซื้อเท่าใดก็บ่รู้อาจจะเป็นโล
เป็นหน่วยห้า
อืม
หรือว่าหน่วยสิบ
อืม อันนี้จะเป็นต้นมักนัดบ่จักเนาะอันนี้ต้นมักนัดไอ้ธงเพิ่นมาปลูก
ข่อยได้ปลูก
เพิ่นบ่เอามาแต่ไส
แม่ เอามาแต่สวนมันแม่ข่อยอยู่นั่นแหละแบบ
เออ
สิออกมาแล้วกันนะนะข้อยเอามาปลูกไว้พอมัน
อืม
ไปกินบ่ฮู้ว่ามันสิออกมาบ่
อืม
มีแต่อันนี้แหละอันปลูกตั้งแต่ทุ่งเพิ่นนั้นมาเฮ็ดเรือนใหม่ๆพุ่นเด้
เนาะ เออกันขึ้นสูงเนาะ
แม่น
เป็นหมากได้ค่ะพี่น้องพี่น้องมักนัดนี่ เป็นอยู่
ส่วนตัวนี้นะข่อยปลูกตัวนี้ก็ข่อยปลูกตัวนั้นก็แม่นเบิด
เออ มีต้นมักนัดเด้เนาะเต็มแคมเลยถ้าว่าหมากอันนี้ก็คักอยู่ดอกบ่ได้เอารถเข้ามาพี่น้องจอดอยู่นอกพู้นแหละเนาะหม้องพ่อเฒ่าเพิ่นดังไผก็ยังอันนั้นอยู่
พ่อเฒ่าเพิ่น
มันรกง่ายอยู่ดอกหญ้านี่
เมื่อบ้านก็ฮ้อบ่ได้บอกซ้ำ
แม่นเพิ่นคือสิพาวแรงพี่น้องเพิ่นพาวเมือเนาะย้านบ่ทัน
ทางน้องแหลก็มาบ่ทันเพิ่นเมื่อก่อนเลย
อืม
แบบขี่รถไถมันก็อยากซ่าหั้นนะเฮ้ย
แม่นๆ
นานฮอดนะขี่รถโดยสารโอ้ยแป๊บเดียวคันว่าบ่ท่าคนดนนะแฮ่งมาไว
อืม
แบบบ่ไปแหวหลายบ่อน
เพิ่นรก
ค่าโดยสารเดี๋ยวนี้ก็เจ็ดสิบสองต่อแฮ่งกะเต็กแฮ่งเบิดเงินไป
มันอันนั้นเนาะตอนเพิ่นมาก็เพื่อสิฮอดได้พี่น้องถ้าเพิ่นว่าผู้วงเพิ่นมาพอดีสิบสองโมงเนาะสิบสองโมงมาฮอด
เขานั่นแบบ ถาคนเขานั่นมานะ
อืมจอดท่าคนนำ
แล้วก็ไปส่งเขาเจ้าบนนั่นบนนี่นะมันก็เลยซ่า
ต้นข่าเนาะทางนี้ก็สูงแฮงเลยคักแล้วอันนี้ มันขึ้นในหญ้านี่เนาะจักเพิ่นเอิ้นหญ้าอิหยังหลายแต่ว่ารกง่ายอยู่อันนี้ แม่เพิ่นไปไสมื้อนี้
แม่ค่อยวะคือว่าเพิ่นไปขุดจิหล่อ
อืม
บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ถามเพิ่นอยู่ยามนี้มีบ่จิหล่อ
ไปหาขุดกิโล มันนั่น ถ้าฝนตกนะบ่เห็นควายมี มันตัวใหญ่ได้แต่ว่าฝนตกแล้วมันสิเฮ็ดให้ควายหลบ
มันคือมียุงเนาะ
มี ในตีนเพิ่นนะเฮ้ยเบื้องนะเบื้องนะทางล่างตีนเบื้องนี่เด้ <laughs> ตัวใหญ่ๆเลย
มันครบแล้วโอ้ยคันแท้ๆติ
เสียงน้องโซกพี่น้องเพิ่นมาหลิ้นในเทิงนี่แหละเนาะมื้อน่ะขึ้นไปหลิ้นเด้พอดีมาแนมเพิ่นในธงเนาะตอนเพิ่นยังบ่ทันมาแต่บ้านนะแนมเบิ่งบรรยากาศดีทางเทิง
ยุงมีวีอยู่
รกหญ้ามามื้อใดก็รกไปเทื่อละหน่อยมันก็อาจจะแปลนไปเองมันหั้นแหละ อันนี้ต้นอิหยังเกาะเพิ่นเอิ้นผักนางตู้เนาะ ต้นมะม่วงก็หลายต้นเลยพี่น้อง
ยุงเลย ก็บ่ไหวน้ำยุง
ยุงบ่
เป็นบดๆแบบเป็นอะไรวะ
บ่ฝนสิตกแล้วมันมันคือมันยุงอันนั้นยุงออก ถ้ามันอันน่ะมันแดดแหละบ่มี
อยู่แถวนามีแต่หมักหญ้า
ว่า
เต็มส่งข่อย
ไปเลาะไสแหน่เมื่อบานนะ
ไปอันนั้น ไปนาพ่อเฒ่าไปให้
อืม
เท่านั้นแหละเพราะว่าอยู่สามมื้อนึงคันว่า ไปหลายมื้อคือสิไปอั่น ไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งหลายมุมอยู่ดอก
อืมแต่ว่าอันนี้ไปเลาะหน้าพ่อเฒ่า
หน้าหน้า หน้าลุงก็บ่ได้ไปซ้ำ
อยู่คนละหม้องบ่
แม่น
อืม
มีแต่ไปหน้าพ่อเฒ่า ทางแม่เฒ่าก็เฮ็ดอันจีมักสลีสู่กิน
อืม บักสลีมันเป็นไห้เป็นหยังพี่น้องเนาะคัก ปิ้งกินหอมเวลายามหนาวคือสิแซ่บ
เป็นบิดว่าสิเอามันต้นพร้อมแต่บ่ได้เอาซ้ำแม่น
มันต้นก็มี อืม
กว้างตึก
คักแล้วจ้ะเนาะ
หวายก็ได้บ่หลายปานใด
เออพอได้กินหั้นแหละปานใดเด้ หลายมันก็ขมๆ
แต่มันอยากแข็งหน่อยหนึ่งอันมักสลีนะ
อืม
จีสุกแล้วมันอยากแข็งหน่อยหน่อยหนึ่งมันเป็นแบบสลีแข็ง
ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงก็หลายเลยแต่ว่ายังบ่ทันหมากจักอันพี่น้องจักมะม่วงอีหยัง <laughs> แต่พุ่นเนาะต้นหนึ่งนี่แล้วก็ไล่มาสองสามสี่ต้นห้าต้น ถ้าหมากเบิดนี่คือสิได้กินหมากหลาย ใครแต่ว่าหญ้ามันรกง่ายเนาะ
ยุงอิหยังคือโคบแท้วะ
ฝนตกมันเลยมียุง
เมื่อมื้อที่หนึ่งนอน นอนตื่นมาฝนตก ว่าสิพากันไปสีข้าวค่ะ
อืม
อันลุงและตักข้าวให้เพิ่นบ่ได้สีซ้ำลงมาก็ยากปานใดยาก
บ่ได้ บ่ได้ซ้ำติ
เพิ่นว่ายามเกี่ยวข้าวแล้วสิเมื่อเกี่ยวข้าวซอยอีกทางไอ้ธงเพิ่นว่า
อืมแบบพอได้ข้าวมากินเนาะ
แม่น
ดีแหละมาอยู่นี่ก็เฮาผัดเนาะ
คือตอนเพิ่นเมื่อเมื่อกี้เนี่ยก็ได้ดำซอยแล้วก็ ไถซอย
อืม มาก็ได้ข้าวกิน
อุ้ยเสียงเพลงนี่เนาะ
เพลงดังเลย
จื้อแล้วบัดนี้ <laughs> ทางเมือบ้าน
จำได้แล้วติ
แม่น สมมุติว่าไปทางเซโนเนาะ ไกลดงเห็นบ่หรือแนวใดก็ บ่จื้อแต่ทางไปอั่นแหว่ไปนากุกจานั่นแหละถามเขาเจ้าเท่านั้นก็ได้
นาคุจานเออมันก็ถามคนแถวนั้นก็ได้มีป้ายอยู่ติ
อืมก็มี
เออเบิ่งอ่านเอา มันเป็นป้ายเลยซุมื้อนี้พี่น้องง่ายเฮาไปไสมาไสก็
แล้วก็แหว่เขานากุกจานแล้วก็ไปเรื่อยๆแหว่ซ้ายแหว่ขวาแล้วก็ บ้านข้อยเลยแหละ
แว่ซ้ายแว่ขวา <laughs> มันคือสิหลายเส้นแท้เด้เนาะ
จื้ออยู่ทางแหว
เออ ก็แถวนั้นแหละถามคนก็รู้จักพี่น้องเพิ่นบ่เคยเมือเนาะหาก็เมือเป็นครั้งแรก แล้วก็แบบตอนน้อยๆหั้นนะมันก็จำบ่ได้เลยแหละ มีแต่มาอยู่พี่
อยู่บ่ได้เมือแต่โดนเลยเดะ
อืม
ดีใจแหละได้เห็นแหละ
มาอยู่พี่ก็โดนเนาะตั้งแต่จนใหญ่ อย่าลดอย่าลง
ขี่รถจักรเมือก็ได้เดะง่ายอยู่
ขี่รถจักรเมือก็ได้แฮ่งไว เราบ่ได้
คันบ่ขี่รถจักรก็ไปนั่นไปทางครัวอู่คันบ่อยากคันบ่อยากเอารถขึ้นเรือ
อืม
เห็นเขาเจ้ามาสวรรค์น่ะ เขาเจ้าเอารถขึ้นเรือเดะ
อืม เป็นขัวเป็นหยังบ่
มันเฮ็ดได้เนาะ
ได้
น้ำก็ประมาณเพียงเอิกผู้ใหญ่นี่แหละ
อืม
เด็กน้อยหลิ้นแซวๆแต่ว่าข้อยน่ะย้าน
อืม ยุงก็มากัดทางหลังอยู่แฮ่งตบบ่ได้
เพิ่นว่า
<laughs> เออๆ โอ้ย ยุงหลายเนาะ รกพี่น้องเอ้ย มีใครแต่หญ้ามันรกง่ายจักเพิ่นเอิ้นหญ้าอิหยังก็บ่รู้
เพิ่นบิดคิดว่าพ่อเฒ่าผู้นั้นเพิ่นว่า
อืม
แบบเพิ่นเพิ่นแบบเว้าแล้วก็เปลี่ยนใจง่ายหั้นนะ
แบบมื้อใดก็มื้อนั้นเนาะ <laughs> พา มึงอยากเมือมื้อใดก็เมือ
เพิ่นเว้าแล้วก็เปลี่ยนใจ
อืม
ทำบิดเพิ่นว่าเมื่อก่อนแล้วก็ อยู่ประมาณจักมื้อเพิ่นว่าอยู่หลายมื้ออยู่เพราะว่า มามื้อนี้เพราะว่าเมื่อแล้ว
อืม
<laughs> พ่อเฒ่าก็ได้
แบบเพิ่นเมือเนี่ยพาอยากเมือ
เขาก็ว่า บ่บ่ไปก็อย่าเฒ่าแล้วว่ะ
อืม
อยู่เรือนนะเรา เรามักเรามักอันนั้นเด้
มักเฮ็ดเนาะ
แม่น
อยู่ซื่อซื่อก็บ่ได้เพิ่นเพิ่นก็ว่าอยู่แบบเพื่อ
อยากไปหั้นนะ
เพื่อสิท่าฮอดเกี่ยวข้าวเพิ่นว่า เพิ่นบ่อยากท่า มันก็บ่มีบ่ได้เงินหั้นแหละพี่น้องอยู่อยู่บ้านก็ได้
ก็มา
บ่ได้เฮ็ดหยัง อืม
อันนี้ว่าแนวใดเมื่อซื้องัวบัดนี้ยัง เพิ่นมีเวียกเพิ่นหั้นแหละเพิ่นจั่งเมือ
อืม
เมื่อเมื่อกี้นี่ก็มันเวลาสั้นโพด
แม่น
จำบิดเราสิให้ข้อยมาก่อนก็ไม่ทงแต่ว่า
อืม
ข้อยบ่กล้ามา
ถามมาพร้อมลาวติ
แม่นแล้วเราก็เลยมาส่งซะ
อืม
แล้วเราก็เอารถไถเมือ
อันนี้จักต้นอิหยังเนี่ยเพิ่นเอิ้นว่า แนวเพิ่นใส่หม้องอันนั้นเลี้ยงปลา เพราะว่ายุงหลายแท้อะนะ
เบิ่งในตุ่มเบิดเลย
อืม ลกบ่ถูกมื้อแล้ว มันอันนั้น <laughs> มันบดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบดแรงเลย
มื้อแดดๆคือมื้อนั้นคือคือสิดีเนาะใส่หมวกเอาก็แล้ว
อืม ทางนั้นเพิ่นลกมื้อนั้นมันขึ้นจนเขียวพี่น้องไอ้หญ้านะแต่ว่ามื้อนี้มันก็
ฝนตกแล้วมันก็ขึ้นคือเก่า
เออ มีแต่ว่าเราเอาแนวตัดหญ้าก็ได้เบื้องนี้ให้ไอ้ธงเพิ่นตัดก็ได้ถ้าเพิ่นตัดเป็น แนวตัดหญ้าอันเห็นเห็นไอ้ดวงเพิ่นดอกตัด แต่ว่าของเพิ่นคือสิบ่มี
เห็นปะนางเพิ่นก็ตัดเป็นเนาะ
อืมเราผัดบ่เคยตัดเลยแบบนี้
เมื่อแป๊บเดียวก็คิดฮอดแม่ข้อยนะ
เมื่อเมื่อเมื่อบ่ได้เคยไปจากกันเนาะ
แม่น
ไปดนๆแล้วคิดฮอดแล้วจักเพิ่นสิเฮ็ดอะไรอยู่ติ
มีแต่ไอ้ธงและเซ้ออยู่แหละเพิ่น
เพิ่นเคยเมื่อ
แต่เพิ่นเคยเมื่อแล้วนะ
อืม
ห่างแม่ก็บ่เป็นหยังไอ้ธงแต่ข้อยจักเป็นหยังได
คิดฮอด
ไอ้ธงก็เป็นผู้ชายนี่หั้นนะ
มันคือผู้หญิง
เนาะ คันเด้
อ้อยุงนะ ยุงยุงอยากดูดเลือด ต้นหมากฮง เงียบๆพี่น้องไอ้บาทใช้บุญแต่ว่า
อยู่ในบ้านบ่มีหมากหุ่งเด้อ
อืม เพิ่นเพิ่นบ่ได้เอามือเอาเมื่อเนาะตอนเมื่อเนาะ <laughs> วิทย์เมื่อจากหาหกหน่วยมาตำ
หมู่เพิ่นละอยากว่าเอามา
คนคนหลายบ่แถวบ้านเพิ่นน่ะ
ก็หลาย
เออ
คนได้เป็นสาวไปเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเบิดเลย
อืม บางบ้านก็บ่มีเด็กน้อยนะแฮ่งไปไปไทยเบิดพี่น้องเอ้ยแบบเพิ่นบ่ได้เรียนดอกเนาะเรียนบ่จบ แบบเรียนพออ่านออกกับชาวเรียนแถวบ้านนอกเราเนาะ มีแต่ไผก็ไปไทยอิหยังเบิด
บางคนเป็นผู้ชายเขาก็ขึ้นภูขึ้นผาได้เฮ้ยถ่ายคลิปคือกันเด้อ
อืม เฮ็ดคลิปบ่แถวบ้านเพิ่น
แม่น
แบบแถวนั้นแฮ่งมันสิมีแนวถ่ายหลายเนาะ
แม่น
หาอยู่หากินพี่น้องแถวนี้พัด <laughs> มีแต่หาหน่อไม้หั้นแหละกับขุดจิหล่อก็บ่มีถ้าฝนตกอะ มันบ่คือกันเนาะแต่ละบ้าน
อยู่ไร่อยู่นาผัดบ่อึดแนวอยู่แนวกินหั้นนะหาปลูกเอา
อืม หาอยู่หากินยากแถวเราพัดบ่คืออยู่ทางบ้านเพิ่น
แต่ว่าเฮ็ดเวียก เวียกผัดมี
อืม
อยู่พุ่นผัดบ่ค่อยมีเวียกมีแต่ยามไร่ยามนาและเขาอั่นรับจ้าง
อืม
รับจ้างอันเกี่ยวข้าวหรือว่า ดำนานะ
อืม
คนที่เขาบ่เคยลงมาเขาก็มีไร่มีนาเขาก็ พอมีอยู่มีกินดอก
อืม
เพราะว่าเขาก็จะ ปลูกนั่นปลูกนี่
แม่นอยู่ดอก
อยู่เรือนเขาแหละอยู่แถวนอกแถวนา ตื่นเช้ามาก็ไปนาได้
อืม แม่น ลกก็ดีกว่าบ่ลกเนาะมันจังแปลนไปเทื่อละน้อย
หาใส่หอกใส่แห้ว
หนูอิหยังคือสิหลายเนาะแถวบ้านเพิ่นเนาะ
บ่ได้แถวนั้น มีเด้
เห็นเขาเจ้าใส่
จับอิหยังโอ้ย ใส่บอกใส่เบ็ด
อืม
แถวอันนาหั้นแหละ
พอได้กินหา ดึงไปเลยหญ้าก็ได้ ดึงง่ายอยู่ดอก
ตัวเราอันนั้นเราปลูกขายจากเรา
อืม
อันปลูกมันต้นนะนะ แบบมันคันว่ามันมันเป็นอันนั้น มันเป็นหมากแหละ ดินมันสิแตกแล้ววะ
อืม อืมโดยพี่น้อยเนาะ เพิ่นก็มาลกหญ้าแถวนี้ได้มื้อนี้ก็ได้มาเลาะเบิ่ง <laughs> ยุงหลายซ้ำสิบ่ไหวนำยุงนั่นแหละ
มีเสียมเลยเนาะ ยุงเนี่ยนะ
มีเสียมนี่แฮ่งเสียไปนี่แฮ่งแป้นคักแล้ว อันนี้ก็แป้นไป
ก็บ่แดดเนาะ
อืม
บางมืออย่าให้แดด
แดดแดดคือสิเสียคักอยู่ดอกเนาะ อืม เดี๋ยวก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องในบัดนี้เนาะถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะมื้อนี้ก็แวะมาทางบ้านไสบุญพี่แหละ มื้อนี้อากาศแบบบดพี่น้องคือฝนสิตกนี่แหละไปใช้ก็ยากหน่อยหนึง <laughs> โดย อ่าทางผู้วงเพิ่นก็หากันมาแต่วานนี้พี่น้องเอ้ยมาวานนี้มาฮอด มื้อนี้ก็แวะมาเฮือนอ้ายเพิ่นพี่แหละมื้อนี้เนาะ โดยเอาพี่น้องเดี๋ยวสบายดีเด้อ
สบายดี
เอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาบ้านสายบุญพี่น้องทางผู้วงเพิ่นมาเนาะ ตอนแรกก็คิดว่าเมื่อ <laughs> อ้ายเพิ่นเมื่อบ้านเนาะว่าสิมาเยี่ยมว่าเพิ่นว่ามาเบิ่งเฮือนให้หั้นนะ ว่าเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นเมื่อผู้เดียวเนาะพี่น้องผู้เฒ่าเพิ่นเมื่อก่อนเมื่อบ่ทันกันบ่จัก <laughs> เพิ่นเมื่อเวียกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเมื่อไวแฮงเนาะบ่ได้บอกฮอดหลานว่ะ โดยเอาคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพี่น้อง จากคลิปนี้ไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ